สวัสดีค่ะ รายการพันนาพา
เที่ยว
เอ้ นี่มือตากล้องของพี่ลีโอเป็นตากล้องให้เรานะคะ เดี๋ยวจะพามาเข้ากล้องบ่อยๆ วันนี้เรามาตะลุยกันที่ Asiatique มาตะลุยอะไรกัน
มาตะลุย Jurassic World
เออ มาตะลุย Jurassic World
ตาสิปากไม่ใช่
Jurassic World Jurassic World อันดับแรกเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเที่ยงของห้องอาหาร Jurassic World แล้วค่อยเข้าไปตะลุยในโลกไดโนเสาร์นะคะ
ตอนนี้คุณแม่กับโนเบลกำลังไปแล้วนะครับ
อ๋อนี่ไง นี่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 เห็นไหมคะ เราจะไป Fossil and Flame Restaurant ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นค่อยไปตะลุย The Experience นะคะ ไปห้องอาหารกินข้าวเที่ยงกันแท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 นกล้องไป ถึงแล้วค่ะ ห้องอาหาร ถึงแล้ว เข้าเลย เข้ามาก็เจอลิฟต์อย่างนี้นะจ๊ะ ไปพี่พาอ๋อจะอัดก่อนใช่ไหม เข้าไปเลยค่ะ ว้าว
มันนี้มันเป็นประตูสองบาน
ใช่ โอ้ อันนี้คือในลิฟต์นะ
ดูข้างบนเลยมันเหมือนขึ้นข้างบนไหม
อ๋อ
เหมือนขึ้นมาบนน้ำตกอ่ะใช
ใช่
่
ว้าว Welcome ไปเลย
โอ้โอ้พระเจ้ากล้วยมากล้วยเต้เต้ไปเต้รองเท้า
เออ อัน มีของเล่นด้วยนี่ คอยาวที่เราเห็นด้านล่าง
อันนี้มันอะไรนะแรปเตอร์ใช่ไหมล่ะ
ใช่ raptor ธนัทพร
ธนัทพรส่งเอาไว้ชื่อธนัทพรค่ะ
นี่พี่เขามารับพาไปที่โต๊ะ
เดี๋ยวเชิญด้านนู้นค่ะ
<laughs> ไปเด็กๆไป ตามพี่ไปเลย โอ้ยดูมีไข่ตามร้านอาหารอ่า ว้าว ดูวิวจากมุมนี้สิ
อันนี้มันคือสวรรค์ชัดชัด
อะไรนะ อะไรนะ
อันนี้มันคือสวรรค์ชัดชัดเลย
<laughs> ว้าว ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเลือกเมนูอาหารก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวถ้าอาหารมา เห็นมีไหม
เห็นเห็น
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าอาหารมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละคนสั่งอะไรไปบ้างนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะพาน้องไปเล่นของเล่นด้านหน้าที่เราเห็นนะคะ น้องอยากเล่น แล้วก็เดี๋ยวไปดูนกแก้วด้วย เป็นไงบ้างเข้ามาชอบไหม สวยไหม
ชอบมากเลย
เนาะแบบว่ารู้สึกอลังการแล้วก็รู้สึกแบบเออสวยอะแล้วก็เขาทำถึงนะการตกแต่งของเขาอะไรเงี้ย ดิฉันเองก็ happy ลูกชายดิฉันก็ happy ถ้าถ้ามาตอนเย็นน่าจะสนุกอะตรงเนี้ย ของเล่นด้านใน
นี่สไลด์มาตรงนี้เลยครับ
ของเล่นนี้คืออยู่ด้านหน้าร้านอาหารทางเข้าร้านอาหารเลยนะคะ ใครที่แบบดูรีวิวแล้วอยากมาด้วยจะเอาเด็กๆมาก็คือมาได้เลย
มันไม่ลื่น
ฮะ มันไม่ลื่นเหรอ โอ้อย่างแรกมาแล้วค่ะ นี่หอมมาก หอมมากๆ อุ้ยโนเบลข้างล่างมันคืออะไรไหนชิมให้ดูหน่อยสิครับ อือหือ หอมมากดูชีสข้างบนดีสิโอ้ยล้มล้ม โอ้ย ร้อนไหมครับ
เอาเลยเอาเลย
อร่อยไหม เต็มสิบให้เท่าไหร่ ให้สิบเอ็ดเลย ให้เท่าไหร่
สามพัน
สามพันเลย โอ้โห ดูพี่นีโอของเรา โอ้โห นี่ก็กินแซ่บไม่พักเหมือนกันนะคะ เต็มสิบให้เท่าไหร่ คนนี้เต็มสิบให้เท่าไหร่
เต็มสิบครับ
เต็มสิบไปเลย มาแล้วต่อไปพี่ทากับ daddy นะคะ พิซซ่า ทุกคนกินได้นะคะ นี่อ่า ตอนนี้ก็เหลือของมามีคนเดียวนะจ๊ะ
จานหนูมานี่นะ
ไหนเลื่อนมาซิอันนี้ของมามีได้สุดท้ายเลย
ร้อน ร้อน ร้อนไหม
ร้อน เขาเขาใส่ปาปริก้ามาด้วยอ่ะ นี่เอาแล้วเอาแล้ว แล้วกดแล้วเหรอชั้นหนึ่งอ่ะ
แล้วประตูจะออกฝั่งไหน
ลงแล้ว โอ้ กลับไปในหลุมเหมือนเดิม
มีไข่ข้างบนด้วยเนาะอุ้ยหลุมไฟ
ลงไปในลาวา
จานใต้ดิน
โอ้ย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 
เย้ ไปค่ะ ไปผจญภัยในเมืองไดโนเสาร์กัน เย้ โทษนะคะ ตอนนี้จองมารอบบ่ายครึ่ง
บ่ายครึ่งเดี๋ยวรอเข้าตามรอบนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
ห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนได้ค่ะ
โอเค อ๋อ โอเค
สุดท้ายอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เรากลัว
กลัวอะไร กลัวอะไร
ถ้ากลัวต้องอยู่ตรงกลาง คนสุดท้ายจะโดน
เออ นะ อะไรนะ คนสุดท้ายทำไมนะ
คนสุดท้ายต้องจะโดนตลอด
เข้ามาแล้วนะคะ คนแรกเลยเราเป็นหัวแถว ไม่รู้อ่ะ เอ้ยพี่ทายจะใช่เปล่า
ใช่เหรอ
พี่ทายเก็บขึ้นมาก่อนเร็ว
ฮะ ต่อนู่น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 ทางนู้นทางนู้น
แรกเลยเราเป็นหัวแถว แรกเลยเราเป็นหัวแถว
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
อะไรเป็น
อายไม่ได้แต่ละ
เป็นไงล่ะ ถามหาคอนเทนต์ได้คอนเทนต์เลย
เออเลยขอบคุณนะคะ
ขอตัวหน่อยนะคะ
โนเบลครับ รอลูกรอ
สวัสดีครับ
อันนี้มาถ่ายรูป ไปเยอะไปเยอะไป เอากล้องเลย ไป เข้ามาบอกจี้เขาให้ทำอะไรบ้างเข้ามาเราเจอจุดถ่ายรูปเราก็มาถ่ายรูปรวมกันก่อนหนึ่งรูปนะคะ อันนี้คืออะไรต้นกำเนิดไดโนเสาร์ใช่ไหม เข้ามาข้างในแล้ว
นี่ไงตัวที่เราเบลอยากรู้อ่ะ
เออ ตื่นเต้นไหมจ๊ะ <laughs> เบลเบลเบล
กลัว กลัว
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ โอเค ไม่อยากนำเหรอจ๊ะ
ใช่ให้ลุงบีมนำ
ให้ลุงบีมนำ ให้ลุงบีมเป็นหน่วยกล้าตายจ๊ะ
ใช่ วีเป็นหมด
นิดนึงนะครับ So I might have to ask you to sit closely together, please.
ไปเลยเดี๋ยวนี้
เชิญได้เลยนะครับ
เอาไปเลยไปเลย
เชิญได้เลยครับเลือกที่นั่งได้เลยครับ
โนเบลมาโนเบลมา มาดิ ไปนั่งเลยเลยนั่งได้เลย
Okay, so could you please put your hands or keep his fingers away from the dinosaurs at all times, okay?
Daddy อยู่นี่นะจ๊ะนักเรียน หน้าห้อง
There will be only one dinosaur, just one dinosaur only that you are allowed to touch, and that's our baby dinosaurs.
โนเบล
She's very cute, so you guys will love her so much. สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับขึ้นสู่เรือเฟอร์รี่ของเรานะครับ
ตื่นเต้นมาก
อีกเพียงสักครู่เดียวเราจะได้เดินทางไปที่เกาะอิสลานูบลาแล้วนะครับ ก่อนออกเดินทางขออนุญาตย้ำเตือนกฎของเราครับ รบกวนทุกท่านไม่ใช้แฟลชในการถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอตลอดทั้งทริปเลยนะครับ
Jurassic
โอ้ยนี่
The park is a technological marvel and a modern phenomenon.
เอ้ย
Sparing no expense,
เอาละพายุมาแล้วครับ
has created a world-class destination resort like no other, where humans coexist with dinosaurs in complete safety.
โนเบล
We welcome you as our guests to step in.
เขาเที่ยวด้วยดิ ไปเลย นีโอไปดูไปส่องสิลูกไปส่องดูสิ ไปเลยเข้าไปเลย
ไอตัวนี้จามใส่ด้วยนะ
จริงเหรอ ทีนี้ว่าตัวนี้จามใส่เหรอ อ๋อเห็นเกาะ เออ มีไดโนเสาร์ ว้าว จริงมาก
And if I cut the line in front of you, I do apologize. Thank you very much.
ไปสิ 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 โอเค นิ่มไหมลูก เออขอบคุณค่ะ มาแล้วครับ คือจะบอกว่ารู้สึก รู้สึกว่าแบบมันเหมือนทุกตัวเหมือนมีชีวิตจริง ๆ อ่ะ แล้วก็เออด้วยแววตาดวงตาข้างในของเขาอ่ะ คือมันมันเหมือนแบบไดโนเสาร์ที่มีชีวิตจริง ๆ ทุกคน แบบเออสุดยอดอ่ะทำถึงทำถึง
ยินดีต้อนรับสู่สวนจัดแสดงไดโนเสาร์นักล่าค่ะ Welcome to Predator Park, everyone. This way, please come inside. Welcome to the heart of the Exhibit. And this area we have one, two, ten raptors on display. Echo, Charlie, Delta and Blue. ขอต้อนรับทุกท่านสู่ในรังสวนสัตว์นักล่านะคะที่
โนเบลมายืนตรงนี้มาถ่ายรูป นี่ตรงนี้ตรงนี้ นีโอหันโนเบลหันหน้ามา เอ๊ะ น้องบลูหายไปไหน น้องบลูหายบลูไปไหนแล้ว
Ladies and gentlemen, this is our Jurassic World, the one and only. We're going to meet you in three, two, one, go!
โอ้
Okay, okay, stand up, okay, stand up. Okay, eyes on me, eyes on me. Good, okay. Looking at the Left, this way. Good job. And to the right. Good girl, everyone. Give a big clap for Blue. Okay.
โอ้ เอ้ย spoil อ่ะน้อง น้อง spoil อ่ะ ไม่เป็นไรลูกปล่อยน้องไปมันอ้าวกลัวเฉย อะไร
Welcome to the Indominus Rex Observation Deck. The Indominus Rex is a marvel of modern science. Jurassic World scientists utilized the strength of a T-Rex, the smarts of a Velociraptor, and the sharp
เฮ้ย
Over to the left มาแล้วค่ะทางซ้ายค่ะ
อ้าว มันเห็นเรา มันได้กลิ่นเรา
I will check it here. Okay, everything is under control. It's okay, everyone. ยังโอเคอยู่นะ No, everyone. I need to put a now. It's not safe anymore. And we need to move now. ได้รับการแจ้งมาแล้วนะคะว่าเราไม่ปลอดภัยค่ะ เดี๋ยวเราต้องออกจากตรงนี้ก่อนเลยค่ะ
ไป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  เฮ้ย ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ไปเร็ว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  ไปวิ่ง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 
วิ่งดิวิ่งดิ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามา แล้วเข้ามาแล้ว แล้วตัวนี้ด้วย ว้ายโนเบลรอด้วย ไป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 ปลอดภัยหรือยัง เฮ้ยปลอดภัยหรือยังปลอดภัยหรือยังแต่ดีก็ดันอยู่นั่นน่ะกลัวก็ไม่เดินเองแล้วมาดันทำไม
จะให้ตามลูก
อ๋อโอเคโอเค
Everyone please get inside the lab.
โอ้ย
ตอนนี้เราอยู่ในห้องปลอดภัยนะ
ปลอดภัยหรือยัง
ตอนนี้เราปลอดภัยแล้ว
อ๋อดูดินี่ที่มันหลุดออกมาที่เกิดโกลาหลนั่นเนี่ยดูดิ นี่ นี่
ตอนนี้เราปลอดภัยแล้วเพราะเราอยู่ในห้องปลอดภัยที่สุดเพราะเราดูใน
โอเค
YouTube
<laughs> เป็นไงจ๊ะ Really good thing <laughs> สนุก ดูสิ เด็กๆกำลังโต พี่เบลดูอะไรลูก ดูอะไร
Is coming. Follow her.
ไปเลยครับ เขาบอกว่าย้ายไปที่ปลอดภัยนะ
Oh, oh, there is a gyro today, guys. I think it's not working, but it's okay if you want to get inside or take a picture of it.
โย
ด้าน
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร เสียงอะไร
No, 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 she's coming, guys. She's coming. It's so good. ทีเล็กเดินเข้ามาค่ะทุกคนใกล้มากๆเลยค่ะใกล้มากๆค่ะไม่เป็นไรนะคะยังคงนิ่งไว้อยู่นะเขายังมองไม่เห็นเรานะ It's okay guys, please stay still, don't even move. You cannot see us right now.
ไป
ให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษถ้ามีครั้งที่สองน่ะ
อย่าให้มีครั้งที่ ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อ๋อได้ได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
<laughs> ไปแล้วค่ะ โอ้ยสนุกไหม จบแล้วค่ะการผจญภัยวันนี้ ดูดิ แล้วเขาก็มีตัวแบบ photo selection จริงเหรอ เวียนหัวเลยเหรอ อ่ะ เดี๋ยวพักก่อนพักก่อน นี่นะคะ ถ้าออกประตูสุดท้ายมาเนาะ ก็จะเจอกับ จุดรับรูปภาพที่เราจะได้ตอนแรกนะคะ ที่เราถ่ายรูปตอนแรกเขาจะให้การ์ดมาแล้วเราก็มาดูตรงนี้ แล้วเขาก็จะเป็นให้เราเลือกรูปของเราพร้อมกรอบของเขาที่มีอยู่แล้ว แล้วเขาก็ขายเนาะ อันนี้เป็นแบบพวก souvenir นะคะ หลังจากออกมาจาก JurassicWorld เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เราไปรับรูปกันนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราขออนุญาตปิดคลิป JurassicWorld in Bangkok แล้วก็ห้องอาหาร Jurassic เพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็ฝาก ฝากอะไร
ฝากกดติดตามและไลค์ด้วย
<laughs> โอเค ทุกคนฝากคอมเมนต์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้ง เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนอีก เดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย